ชาติปีนี้นะครับมีการเปิดตัวหนังสือเล่มใหม่ๆมากมายนะครับรวมทั้งหนังสือธรรมะของพระมหาสมชายฐานพุทโธด้วยนะครับติดตามในงามศิลป์ชีวิตงามครับ
คติธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเปรียบเสมือนเข็มทิศที่ช่วยให้พุทธศาสนิกชนเข้าถึงเส้นทางแห่งแสงสว่างโดยใช้หลักธรรมขัดเกลาความคิดจิตใจให้มีสติเท่าทันกิเลส
หรือหงุดหงิดก็มีอีกเหมือนกันเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งบิดเบือนไปหมด
พระมหาสมชายฐานาวุฒโธผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย
อย่างนี้เป็นต้นคือจูนกลับความคิด
มุ่งหวังให้พุทธศาสนิกชนชาวไทยดำรงชีวิตด้วยความไม่ประมาท
อย่าไปคิดแล้วยิ่งคิดยิ่งโกรธ ต้องจูนกลับให้ถูกคือว่า คิดแล้ว
จึงจัดพิมพ์หนังสือธรรมะสองเรื่องทั้งเส้นทางพระบรมโพธิสัตว์วิถีแห่งการสั่งสมบุญตามรอยบาทพระบรมศาสดาและมังกรสอนใจหนังสือที่รวบรวมแก่นคำสอนจากนิทานสุภาษิตที่มีชื่อเสียงของจีน โดยนำมาประยุกต์สอดแทรกเกร็ดความรู้แง่หลักปรัชญาพุทธให้ผู้อ่านนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ซึ่งบรรยากาศงานเปิดตัวหนังสือที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ได้เหล่านักแสดงชื่อดังทั้งแพนเค้กเขมนิจจามิกรสุรางคณาสุนทรพนาเวศและเดชบดินทร์ฉายทองดีมาร่วมแบ่งปันประสบการณ์ดีๆจากการอ่านหนังสือพร้อมใช้เกร็ดธรรมช่วยเตือนสติตัวเองยามท้อแท้และปรับแต่งอารมณ์ไม่ให้คุกรุ่นตามสภาพอากาศที่ร้อนระอุ
ซึ่งก็ทำให้เราเหมือนได้ได้ข้อคิดได้ความรู้ได้คติอะไรต่างๆ มากขึ้นที่ที่ได้ความรู้กับตัวเอง แล้วก็สามารถที่จะบอกต่อได้ค่ะ จริง ๆธรรมะอยู่รอบตัวเราอะค่ะ เอาที่ง่ายที่สุดก็คือว่าการมีสติ คือคือการรู้จักเอ่อเขาเรียกว่าไงดีมีสติอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามอะค่ะทำให้เรารู้ว่าเอ่อเราจะระงับอารมณ์ตัวเองยังไง เราจะเอ่อบังคับตัวเองไปในทิศทางตรงไหน มีสติคือสิ่งที่สำคัญมากที่สุดค่ะ ก็เชิญชวนแล้วกันนะคะ มาอ่านหนังสือธรรมะกันมากขึ้น แล้วก็หรือว่ามังกรสอนใจคือฟังดูเป็นธรรมะอาจจะดูเข้าใจยาก แต่ปัจจุบันนี้ค่ะในเรื่องของพุทธศาสนาเนี่ยเอ่อมีช่องว่างที่ลดลงลดลงเรื่อยๆ และมีหลาย ๆ ช่องทางที่เราสามารถเข้าถึงได้มากยิ่งขึ้น เข้าใจได้มากยิ่งขึ้นนะคะ ยังไงก็ลองดูดีกว่าแพนว่ามันไม่ได้ยากจนเกินไป
แก่นแท้ของพระพุทธศาสนาคือการทำความดีละเว้นความชั่วขัดเกลาจิตใจให้ผ่องใสลดความเห็นแก่ตัวคิดดีพูดดีทำดีเท่านี้ก็สามารถเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานมีสติทั่วพร้อมเพื่อดำรงตนในแต่ละวันด้วยการไม่เบียดเบียนผู้อื่นทั้งทางตรงและทางอ้อม